หลวงพ่อสมหวังประทานพร
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวบ้านจังเอินพาเที่ยวนะครับ สวัสดีวันสงกรานต์ด้วยนะครับ วันขึ้นปีใหม่ของไทย วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสมหวังนะครับ ซึ่งอยู่ที่ วัดกลางบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ เดี๋ยวเราเดินเที่ยวภายในวัดกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณภายในวัดกลางบางพระแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณลานจอดรถของวัดกลางบางพระนะครับ สำหรับจุดแรกเราก็จะพาเพื่อนๆไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสมหวังกันก่อนนะครับสำหรับจุดแรกที่เราจะไปเยี่ยมชมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาอันเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระพุทธรูปจำนวนหลายองค์เลยนะครับ ซึ่งเป็นศาลาทางที่จะเดินผ่านไปยังองค์หลวงพ่อสมหวังนะครับ สำหรับประวัติของวัดกลางบางพระนะครับ วัดกลางบางพระสันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นมาประมาณปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบหก สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ ตอนนี้เราเดินมาก็เริ่มมองเห็นองค์หลวงพ่อสมหวังแล้วครับ ซึ่งเดินจากลานจอดรถมายังองค์หลวงพ่อสมหวังนี้ก็ถือว่าไม่ไกลนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นศาลาที่อยู่บริเวณ ด้านหน้าองค์หลวงพ่อสมหวังนะครับ ซึ่งจะเป็นจุดที่ให้บูชาดอกไม้ธูปเทียนเพื่อที่จะเข้าไปกราบไหว้องค์หลวงพ่อสมหวังนะครับสำหรับดอกไม้ธูปเทียนนี้ก็ตามศรัทธานะครับ เดี๋ยวเราบูชาดอกไม้ธูปเทียนกันก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ ดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้หลวงพ่อสมหวังกันครับ วันนี้ก็ตรงกับวันหยุดสงกรานต์นะครับ ซึ่งก็มีผู้คนมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสมหวังนี่ก็ค่อนข้างหนาแน่นนะครับ ซึ่งก็มีผู้คนหลั่งไหลมากราบไหว้ขอพรเยอะมากครับ ด้านหน้าผมนี่ก็คือหลวงพ่อสมหวังนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ซึ่งมีความเชื่อว่าท่านใดที่ได้มากราบไหว้ขอพรก็จะสมหวังดังปรารถนานะครับ ซึ่งดูได้จากจำนวนผู้คนที่มากราบไหว้ขอพรนะครับ ซึ่งก็มีจำนวนอย่างมหาศาลเลยนะครับ อันแสดงให้เห็นว่าหลวงพ่อสมหวังมีความศักดิ์สิทธิ์มากครับ สำหรับประวัติของหลวงพ่อสมหวังนะครับ หลวงพ่อสมหวังถูกสร้างขึ้นโดยหลวงพ่อพุธเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับ ซึ่งก็เมื่อประมาณ สี่สิบ ปีมาแล้วนะครับ องค์หลวงพ่อสมหวังก็จะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ก่ออิฐถือปูน และประดับด้วยกระเบื้องโมเสกนะครับ ซึ่งภายในจะบรรจุมวลสารแล้วก็แผ่นชนวนต่างๆที่มีความศักดิ์สิทธิ์ และยังมีการอัญเชิญพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ขนาด เก้า นิ้วจำนวน เก้าสิบเก้า องค์ บรรจุไว้ในองค์หลวงพ่อสมหวังนะครับ ซึ่งแต่เดิมหลวงพ่อสมหวังมีชื่อเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่นะครับ แต่ว่ามีผู้คนมากราบไหว้ขอพรแล้วได้สมหวังดังปรารถนาจำนวนมากนะครับ ผู้คนก็เลยมีการเรียกว่าหลวงพ่อสมหวังนะครับ
ตรงนั้นก็เลี้ยวซ้ายผ่านไฟแดง
เดี๋ยวเราจะกราบไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อสมหวังแล้วนำทองคำเปลวไปติดที่องค์หลวงพ่อสมหวังนะครับ
มันสะดวกสบายบ้านสิบบาทน้องเลือกไม้เอาสีไหน
สำหรับการขอพรกับองค์หลวงพ่อสมหวังก็สามารถที่จะขอพรได้หลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องครอบครัว เรื่องหน้าที่การงานแล้วก็เรื่องของโชคลาภเงินทองนะครับ
เชื่อผมวันนี้คนเยอะนะ
สำหรับของที่ใช้แก้บนองค์หลวงพ่อสมหวังนั้นนะครับ ถ้าขอพรในเรื่องของความรักขอให้ครอบครัวมีความมั่นคงนะครับ ถ้าสมหวังแล้วก็จะนิยมนำหัวหมูมาถวายนะครับ เพื่อแก้บน แต่ถ้าเป็นการขอในเรื่องของหน้าที่การงานธุรกิจแล้วก็เรื่องโชคลาภเงินทองนั้นนะครับ ถ้าสมหวังแล้วก็จะนิยมนำไข่ไก่มาถวายนะครับ แต่ว่าบางคนก็จะนิยมนำสมหวังหรือว่าแห้วมาถวายนะครับ
ผลไม้สมหวังลาเลยจ้า
ถ้าท่านใดจะขอเรื่องโชคลาภก็แนะนำมาขอพรใกล้วันหวยออกนะครับ
มาเร็วจะได้สมหวังจะปิดนิ้วมือออกซ้ายมือจะปิดออกจากรองก็ได้เลยเพราะเท้าก็ได้เลยแต่ถ้าจะปิดนิ้วมือต้องออกซ้าย
ตรงนี้ก็คือวิหารซึ่งเป็นที่ประดิษฐานขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ด้านข้าง องค์หลวงพ่อสมหวังนะครับ เดี๋ยวเรามาขอโชคลาภกันครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณก็ถือว่าเป็นผู้เป็นใหญ่ในท้าวจตุโลกบาลที่เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขธูปองค์ท้าวเวสสุวรรณกันครับว่าจะได้เลขอะไรครับ ตอนนี้เราก็ได้เลขเด็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะครับ ที่วัดก็มีขนมหวานแจกฟรีให้สาธุชนได้รับประทานกันด้วยนะครับ นี่ครับน่าอร่อยมาก ต่อไปก็เดี๋ยวเราไปไหว้หลวงพ่อทับทิมที่อุโบสถหลังเก่าของวัดกันครับ ตรงนี้ก็คืออุโบสถหลังเก่าของวัดนะครับ ซึ่งก็น่าจะมีอายุหลายร้อยปีนะครับ เพราะว่า วัดกลางบางพระนี่ก็ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ ภายในอุโบสถก็จะเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อทับทิมนะครับ ซึ่งเป็นพระประธานในอุโบสถ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ทำด้วยหินทรายแดงแกะสลักนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับ โดยองค์พระพุทธรูปก็จะมีลักษณะคล้ายกับหลวงพ่อโสธรนะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะสร้างในสมัยเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็คือรูปเหมือนของหลวงพ่อพุธนะครับ ซึ่งเป็นอดีตเจ้าวาดวัดกลางบางพระนะครับ ก่อนกลับก็เดี๋ยวเรามาทานก๋วยเตี๋ยวกันครับ ตรงนี้จะก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวภายในวัดนะครับ ดูน่าอร่อยมากครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอบารมีของหลวงพ่อสมหวังดลบันดาลให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังดังปรารถนากันทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เอาใบเดียวใช่ไหมเอาหนูฉีกเอาใช่ไหม เอาใช่ไหม ใบเดียวเนาะเอาเดี๋ยวเหลืออีกใบหนึ่งเหลืออีกใบหนึ่งถ้าเกิดออกใบนี้ล่ะหนู เอาตามใจหนูแล้วกันสี่ศูนย์ห้าเจ็ดมาตรงนี้ลูก เลือกเอาเลือกเอา มาเลย หนูมาตรงนี้ลูก